สุขภาพดีนะคะ แน่นอนค่ะ ส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเลยของการที่จะทำให้เรามีสุขภาพดี ก็คือระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานะคะ โดยเฉพาะในยุคสมัยนี้นะคะ ที่โรคภัยไข้เจ็บที่มันอุบัติขึ้นมาใหม่ๆ อุบัติขึ้นมาใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่โควิด-19 นะคะ วันนี้มันยังมีโควิดอยู่เลยใช่ไหมคะ มันก็เปลี่ยนรูปของมันไปเรื่อยๆ ถ้าเราฟังในข่าวก็จะเห็นว่ามีโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา แน่นอนค่ะ มันไม่ได้ทำให้อันตรายมากเท่ากับที่ ในช่วงปีแรกที่มันมีการระบาด เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยเริ่มมีภูมิคุ้มกันจากการฉีดวัคซีนอะไรต่างๆ แล้วจากที่ร่างกายเราได้รู้จักแล้ว เห็นไหมคะ ภูมิคุ้มกันเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลย ยิ่งเฉพาะในยุคสมัยนี้แล้วนะคะ บางครั้งเนี่ยโรคที่อุบัติขึ้นมาใหม่นะคะ ยายังคิดไม่ทันค่ะ ยังไม่สามารถที่จะวิจัยแล้วเท่าทันกับโรค ดังนั้นเนี่ยส่วนที่สำคัญมากๆเลยที่จะช่วยดูแลของเราเนี่ยก็คือระบบภูมิคุ้มกันของเรานั่นเอง ในร่างกายของเรานะคะ มีภูมิคุ้มกันที่เป็นเสมือนทหารเอก องครักษ์ที่ดูแลร่างกายของเราค่ะ ภูมิคุ้มกันพวกนี้เนี่ยจะเป็นส่วนประกอบของพวกเม็ดเลือดขาวนะคะ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แมคโครฟาจ เดนไดรต์นะคะ T เซลล์และ B เซลล์ ต่างคนต่างทำหน้าที่ที่เฉพาะเจาะจงไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยบางเซลล์นะคะ จะทำหน้าที่แบบไม่เฉพาะเจาะจง หมายความว่าเมื่อเจอเชื้อก่อโรคขึ้นปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นใครที่ไม่แปลกหน้า เขาสู้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีหรือไม่ดี ถ้าเป็นอะไรที่เขาไม่รู้จัก ไม่คุ้นเคย เขาจัดการก่อน กับอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือจะต้องรู้จักก่อนนะคะ เมื่อรู้จักปุ๊บจะสร้างสารที่เรียกว่าแอนติบอดีมาจัดการ อันนี้ก็จะเป็น concept ของวัคซีน และก็คือเราฉีดเชื้อเป็นเข้าไปก่อนที่อ่อนกำลังลง แล้วเชื้อเป็นเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รู้จักว่าเนี่ยนี่คือเชื้อ เพราะฉะนั้นจงสร้างแอนติบอดีมาเพื่อที่จะ ป้องกันกำจัดเชื้อแบบนี้ อันนี้คือ concept ของวัคซีน ดังนั้นเนี่ยพอเราฉีดวัคซีนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราจะป่วยเลยนะคะ บางคนก็เป็นไข้เป็นอะไรเหมือนเป็นแต่ไม่หนักเท่ากับเป็นจริง แล้วพอเราหลังจากนั้นเนี่ย เราเจอเชื้อโรคนั้นจริงๆ ร่างกายจะถูกเรียนรู้แล้วค่ะว่า ต้องเอาอะไรมาต่อสู้ กับเชื้ออันนี้นะคะ ก็คือผ่านกระบวนการแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย คุณก็จะเห็นว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วมันภูมิคุ้มกันนี่มันทำยังไงคะ มันต้องอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง ภูมิคุ้มกันที่ดีจะอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง ส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดี ก็มาจากอาหารที่เรากินเข้าไปค่ะ ถ้าเรากินอาหารที่ครบหมู่มีแร่ธาตุที่สมบูรณ์นะคะ แน่นอนค่ะจะช่วยทำให้เม็ดเลือดขาวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น สร้างออกมาได้ดีเป็นปกตินะคะ แต่ว่า วันนี้ค่ะ เรามี บางครั้งค่ะการที่รอให้ร่างกายมันสร้างขึ้นมาเองมันอาจจะไม่พอเราเลยจำเป็นต้องใช้ตัวช่วยที่สำคัญที่อยากจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือการใช้พรีไบโอติก Immunex FOS ค่ะในการที่จะช่วยทำให้เสริมสุขภาพของภูมิคุ้มกันได้ดี Immunex FOS คืออะไรคะ Immunex FOS ประกอบไปด้วยพรีไบโอติกที่ชื่อว่าฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์1ซองมีฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ 8,500 มิลลิกรัม นอกจากนี้ยังมี zinc และซีลีเนียม ซึ่ง zinc และซีลีเนียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่สำคัญที่ช่วยในการกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นนะคะ อันที่ 1 อันที่ 2 ค่ะฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ในผลิตภัณฑ์ Immunex FOS มีปริมาณถึง 8,500 มิลลิกรัม ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์มีประโยชน์ยังไงคะ มันมีประโยชน์ในการที่จะเป็นอาหารเพื่อจะเลี้ยงแบคทีเรียตัวดีค่ะ เมื่อเราให้อาหารแบคทีเรียตัวดีเข้าไป 8,500 มิลลิกรัม ถือว่าเป็นปริมาณของฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ที่มากพอที่ร่างกายต้องการ ร่างกายเราต้องการไฟเบอร์วันละ 4-8 กรัมต่อวัน ดังนั้นเนี่ยการที่เรากินฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ผ่านทาง Immunex FOS 1 ซอง เท่ากับเราได้ไฟเบอร์มากพอที่ร่างกายต้องการ เมื่อฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์กินผ่านปากเราไป ร่างกายเราย่อยไม่ได้ค่ะ จะตรงต่อไปถึงที่ลำไส้ แล้วเป็นอาหารให้กับแบคทีเรียตัวดีที่อยู่ในลำไส้ของเรา ดังนั้นพอเรากินฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์เข้าไปจำนวนมากถึง 8,500 มิลลิกรัม มันก็เหมือนเราให้อาหารก้อนใหญ่ให้กับแบคทีเรียตัวดีเหมือนเลี้ยงโต๊ะจีนให้กับแบคทีเรียตัวดีค่ะ แบคทีเรียตัวดีก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย แบคทีเรียตัวดีที่เพิ่มจำนวนขึ้นส่วนหนึ่งค่ะ ก็จะไปทำให้เป็นการกระตุ้น เซลล์เม็ดเลือดขาวที่เมื่อกี้นำเสนอเล่าให้ฟังก็คือแมคโครฟาจ และเดนไดรต์ ทำให้แมคโครฟาจและเดนไดรต์ซึ่งเป็นทหารของเรานะคะ เพิ่มจำนวนขึ้นเพราะเขานึกว่าแบคทีเรียตัวดีนี่คือ อะไรไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเพราะอยู่ดีๆมันไม่เคยมีอยู่ดีเราเลี้ยงแล้วโตขึ้นมาอย่างฉับพลันดังนั้นเนี่ยแมคโครฟาจก็จะเปลี่ยนกลายเป็นตัวเต็มวัยแล้วเขาก็จะเดินทางรอบร่างกายเลยค่ะ ตะเวนเป็นทหารพร้อมรบที่พร้อมสู้รบและลาดตระเวนดังนั้นคนที่กิน Immunex FOS เนี่ยเม็ดเลือดขาวของคุณจะอยู่ในภาวะที่เป็น mature cell อยู่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยคุณก็จะร่างกายคุณก็จะแข็งแรงพร้อมรบถ้าเราเทียบกันระหว่างคนที่สุขภาพใกล้เคียงกันอายุใกล้เคียงกันคนหนึ่งกินพรีไบโอติกฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ Immunex FOS อีกคนหนึ่งไม่กินโอกาสที่คนที่กิน แล้วอยู่ในที่เดียวกันเจอเชื้อโรคในทางเดินอาหารแบบทางเดินอาหารทางเดินหายใจแบบเดียวกันขอโทษนะคะสูดลมหายใจเข้าไปแบบเดียวกันเจอเชื้อปริมาณเท่ากันคนที่มีกิน Immunex FOS เขาเรียกว่า เม็ดเลือดขาวพร้อมรบมากกว่า พอเจอเชื้อโรคปุ๊บรบได้ทันที แต่คนที่ไม่ได้กินจะต้องรอจนกว่ากระตุ้น เม็ดเลือดขาวจะต้องถูกกระตุ้นด้วยเชื้อโรคนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะพ่ายแพ้ ไม่พร้อมรบก็มีโอกาสที่จะพ่ายแพ้ แต่ถ้าเราถูกกระตุ้นไว้อยู่ตลอดเวลาเม็ดเลือดขาวเราพร้อมรบ โอกาสที่เราจะป่วยจะลดน้อยลง ไม่ได้หมายความว่าไม่ป่วยนะคะ แต่จะน้อยกว่าคนที่ไม่ได้กินพวกพรีไบโอติก นอกจากนี้แล้วนะคะ มีการวิจัยพบว่า ตัวแบคทีเรียตัวดีหลายสายพันธุ์ก็จะกระตุ้นเม็ดเลือดขาวด้วยกลไกที่ต่างกันผ่านทางหนึ่งที่เมื่อกี้ได้นำเสนอไปแล้วก็คือผ่านทางการสร้าง แมคโครฟาจนอกจากนี้ก็ยังผ่านทางเรื่องของกระบวนการสร้างแอนติบอดีได้ด้วย เห็นไหมคะ การกินพรีไบโอติกเนี่ยมันมีความสำคัญมาก เพราะมันจะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแกร่งขึ้นนะคะ ผ่านทางกระบวนการเพิ่มจำนวนของแบคทีเรียตัวดีด้วยฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นอกจากนี้ยังสามารถที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นจากซิงค์และซิลิเนียมที่เป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ วิธีการทานง่ายมากเลยค่ะ ผสมในเครื่องดื่มนะคะ ที่เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ หรือว่าน้ำอุ่นนะคะ วันละ1ซองเท่านั้นเองนะคะ สามารถที่จะใช้ได้ในทุกผู้ป่วยทุกสภาวะ ไม่มีน้ำตาลในส่วนประกอบ ผู้ป่วยที่เหมาะสม หรือผู้ที่สามารถที่จะทาน Immunex FOS ได้ก็คือตั้งแต่เด็กนะคะ เด็กเล็กเด็กโตผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยมะเร็ง หรือผู้ป่วยที่เป็นโรคไตที่ต้องการเสริมภูมิคุ้มกัน หรือทำให้มีภาวะท้องผูกลดลง อย่าลืมนะคะ วันนี้ Immunex FOS นะคะ ถูกสร้างขึ้นมาให้กับพวกเราทุกคนปลอดภัย และมีสุขภาพดีด้วย Immunex FOS กันค่ะ